Yo. Okay. 现在看微信中要警告你，怎么不知道？
โอเคสวัสดีครับอยู่กับ locknas ครับผมอัดต่อจาก part ที่แล้วเลย <coughs> ฟินซะเหลือเกินนะ part ที่แล้วเราจะเล่น achievement เลยไปบ้างวะนะครับต่อไป time to farm ฟาร์มนี่ฟาร์มไปทำไมวะขนมปังเดี๋ยวทำเดี๋ยวทำโอเคครับโอเคนะครับได้เลยมาเรามาเรามาเลิกเล่นแล้วเรามานี่กันต่อดีกว่าครับเรามีข้าวเต็มแล้วครับตอนนี้อาหารนี่แบบไม่จำกัดนะครับเราสามารถเดินได้ทั่วโลกไปทั่วโลกแล้วยังมีใหม่อ่ะนะแต่ไม่รู้ว่า map มันจะมีแค่ไอมีแค่ไอ map ต้นไม้กับ map ภูเขานี้หรือเปล่านะครับอืออืออือได้มาแล้วได้มาแล้วไม้โอเคมีรากด้วยนะครับโอ้ตัดยากตัดเย็นสวัสดีอิชอิชอีโอเคไหนวะตัวคาบโอเคโอ้ยติดไฟเว้ยโอ้ยช่วยด้วยหมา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 เอาเลียหมาเลียฉันหน่อยเลียให้หายโอเคครับเรามี oak wood อยู่เยอะนะครับเรามา craft กันเลยดีกว่าอย่างแรกที่มันได้ craft อ่ะเราผมเริ่ม craft จากนี้แล้วกันนะครับดาบนะครับมาดาบใช่ไหมโอเคดาบได้มาแล้วจากนั้นก็ craft พลั่วนะครับโอ้ลืมไม่ใช่พลั่วจอบนะครับไม่ใช่คลาดปะเขาเรียกว่าคลาดปะวะเสียมจอบอะไรสักอย่างนี่แหละนะทิ้งไปนะครับขนมปังมาโอเคได้รัวๆนะครับไม้ต่อไปอะไรอัปเกรด pickaxe ใช่ไหมเราขุดหินแถวนี้กันหน่อยโอเคหินหาง่ายเหลือเกินโอเคได้มาแล้วนะครับมาเก็บกับ F อัปเกรด pickaxe กันเถอะนะครับนับ <coughs> ช่วงชีวิตที่ดีที่สุดโอเคอัปเกรด pickaxe เสร็จแล้วนะครับเคทิ้งไปนะ stick ทิ้งไปนะครับไม่จำเป็นนี่ด้วยนะครับข้าวเมล็ดทิ้งไปนะครับขายไม่ได้นะ oak sapling ที่เก็บไว้นะมาปลูกนะปลูกให้มันเป็นต้นไม้โดเดอยู่อันเดียวเลยนะต้นอื่นแม่งสวยกันหมดนะครับต้นนี้แม่งโดเดอยู่นะครับโอ้ตัวครับจะเอายังไงเนี่ยแม่งโอ้ไอ้ดูสวยเหลือเกินไก่จ้าได้ยินไหมว่าเสียงตายโอ้ได้เจ็ดได้เจ็ดดอลลาร์ผมไม่รู้ว่ามันจะมันจะไปซื้อไอ้นั่นได้ยังไงนะครับโอ้ยผมไม่เห็นเลยเนี่ยกลางคืนแล้วเรามาล่านี่ดีกว่าล่าตังค์ครับ เออได้มาสิบบาทครับ โอเค ได้ตัวคราฟมานะครับ คราฟใหม่แม่ง โอเค แล้วเราวีทมาทำขนมปังมันให้หมดเลยนะครับ เป้าหมายต่อไปก็คือการทำเค้กนะครับวันนี้ โอเค เรามาหาเหล็กกันดีกว่าครับ อยากจะได้อยากจะเจอถ้ำนะครับ กินแดกเข้าไป ความหิวต้องเต็ม เต็ม ไม่ไม่มีพวกรูถ้ำอะไรเลยอย่างงี้อะไรอะไรเหรอครับ อะไรอย่างงี้เลยเหรอ ตุยเอามาตุยข้างหน้าเฉยอ่ะได้นะครับ ข้างหน้านะครับ เราเล่นทางปกติ โอเค คลิปปี้ คลิปปี้พาสต้าเลยครับ น่ากลัวเฮีย เฮ้ยไปตีอะไรตัวนู้น บอกให้ตีตัวนี้เว้ย ตายขึ้นมาทำไงเนี่ยไอ้หมา อือ เฮ้ยบึ้ม โอ้ไม่เป็นไรครับ พี่บึ้ม พี่บึ้มเราบึ้มแล้ว เออ อืออือ อือนะครับ เคหมา หาให้กิน เราก็กินบ้างครับ หิวง่ายเหลือเกินครับ มันริวไลท์หรือเปล่า มันก็เลยหิวง่าย มันเล่นโหมดอะไรวะ คิปเปอร์ ถ้าเกิดอาหารหมดเดี๋ยวเราไปทุ่งข้าวสาลีต่อก็ได้นะครับ โอเคได้ตังค์มาสามบาทนะครับ ภาษาอะไรก็ไม่รู้อะนะครับ แต่ว่าที่รู้คือสามบาทนะครับ อุ้ย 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 อุ้ยดิ ตายห่า อุ้ย ตัวอะไรตีเอา spider ชิบหายแล้ว กลับมาโลก กลับมาที่นี่เลยนะครับ ก็ไม่เป็นไร มาเก็บของอะไรด้วยนะครับ เสียสามบาทด้วย ไม่เป็นไรนะครับ ผมไม่ไม่เครียดนะครับ ผมไม่ได้สร้างบ้านอะไรเป็นหลักแหล่งอยู่แล้ว dirt นี่เก็บไว้แล้วกัน string นี่เก็บไปแล้วกันถาด feather sugar cane นี่ไม่ได้ปลูกอยู่แล้วนะครับ เนื้อหนังอะไรเก็บเก็บไว้เนี่ย ไข่ด้วย เออใช่เราจะทำอันนี้ใช่ไหม ทำเค้กใช่ไหมโอเค น้ำตาลใช่ไหม น้ำตาล เค้กใส่ข้าว ไข่น้ำตาลใช่ไหม ข้าวไข่น้ำตาลนมโอเค แอโร่ โอเคนะ เก็บของ นี่ไง ตางุม ขี้ตางุม โอเค เนื้อซอมบี้เก็บไปให้หมา โอเค เราเอานี้ไปแทน เอามาเปลี่ยนแลก ability ดีกว่า นี่จะพังแล้วเก็บไป <coughs> นี่ด้วยจะพังแล้วเก็บไป โอเค โอเคเราไปเดินเล่นใน map สีเขียวบ้างนะครับ มันเป็น map ยังไงวะ โอ้ที่ enchant ของอยู่นี่นี่ <coughs> enchant แต่เวลก็หายไปนะครับ แล้วเราก็กลับมาที่นี่ไม่ได้ด้วยนะครับ แล้วจะ enchant ยังไงวะ หรือมันมีทางกลับมาก็ไม่รู้นะครับ ไปเราไป map สีเขียวมากดีกว่า นะ เออ อ๋อ map สีเขียวนี่เป็น ต้นไม้ birch นะครับ มีคนสร้างบ้านแถวนี้ด้วยนะฮะ อืม มีวัวไหมโอ้ทุ่งป่าทุ่งข้าวสาลีนะครับ แถวนี้นี่มีทุ่งข้าวสาลีใกล้ๆ เอ้ย creeper ระเบิดเลยอือตายห่า โอเค โอ้โห ไอ้ก้อนสี่เหลี่ยมยักษ์นั่นมันคืออะไรครับ ก้อนสี่เหลี่ยมยักษ์นะครับ ที่ไม่มีแม้แต่หน้าต่างหรือประตูนะครับ มันคืออะไร อือ อือ โอเค ได้ตังค์มาครับ ได้ตังค์แล้วมีเสียงตึ๊ดด้วยนะ โอเค เราจะลองเข้าไปในก้อนสี่เหลี่ยมยักษ์นั้นดูนะครับ ทางเข้าแม่งอยู่ทางนี้หรือเปล่า โอ้ นี่เลยคือถ้ำนะครับ อ๋อ ถ้ำ อุ้ย skeleton ถ้ำมันโคตรมืดเลย เข้าสู่พื้นที่ปกที่ปกป้องโดยคิวใช่ไหม โอเค creeper มา อืม creeper creeper อยู่ไหน creeper จ้ะ โอเค ผมว่ามันต้องซื้อไอ้นั่นได้จากจากจากที่ไหนสักแห่งแน่เลย ไอ้อะไรวะ ไอ้นั่นอะไอ้ไอ้อะไรสักอย่างนึงกี่โมงเนี่ย แปดนาทีแล้วครับ เรารีบ รีบออกจากที่นี่เลยครับ เราไปหาวัวนะครับ แล้วก็จะได้ขุดเหล็กแถวนั้นเลยนะครับ จะได้ทำเค้กนะครับ เราสำเร็จสำเร็จ achievement กันอย่างง่ายๆดีกว่านะครับ สำหรับ achievement บางอย่างที่มันยากเกินไปก็ <laughs> ขอนับว่าแบบไม่ไม่ทำนะ เพราะว่าแบบเราจะมาเล่นแบบสบายๆนะ เป็นการเดินทางที่ไร้ที่สิ้นสุดนะครับ อุ้ย map map ใหม่นะครับ map ใหม่ อุ้ย อย่าระเบิด โอ้ยข้าวตู่ โอ้ย งั้นไอ้นั่นอะหมาหายไปไหนอะหมาหายเหรอ หรือหมาจะอยู่แค่โลกนู้นนะครับ ช่างมันแล้วกันนะ ขนแกะไม่ใช่ไก่ อืออย่าระเบิด อืออย่าระเบิด อืออย่าระเบิดโอเคได้มาแล้วครับ gunpowder เอาหมูหมูฆ่านะครับมันไม่มันไม่จำเป็นอยู่แล้วกระต่ายด้วย โอเค โคตรทำร้ายสัตว์เลย ผมไม่น่าฆ่าวัวตอนเริ่ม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 คลิปไปเลยนะครับ อืม อืออือได้ตังค์ วัว โอ้นี่มันป่าฟาร์มข้าว วัวนี่มันเกิดแถวไหนเนี่ย Creeper Creeper โอ้ยน่าจะปล่อยไอ้ creeper ไอ้ skeleton แค่ creeper นะครับ โอ้จะเช้าแล้วโอ้อาทิตย์อัสดงช่างสวยงามเหลือเกิน โอ้โห ไอ้ลูกลูกจ๊อกเนี่ยต้องฆ่าก่อนนะครับ ลูกจ๊อกจ๋าลูกจ๊อกไอ้ลูกจ๊อกไอ้ไอ้ลูกไอ้ลูกลูกบี้ เร็วเหลือเกิน วิ่ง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  ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วจ้า โอเคเราอันนี้เอาเข้าไปด้วยนะครับ มันเป็นแบบมันให้เล่นสบายๆมากกว่านะครับ อุ้ย อืด อุ้ย โอเค อิชอิช อือ อือได้ข้าวมาเต็มเลยนะครับสามสิบอันละ เคลียร์ไปตี creeper นู้นดีกว่านะครับ creeper ในป่าข้าวโอ้ยโอ้โห ได้ดูยิ่งใหญ่มากนะครับอย่างกับ Kingdom of the Heart นะครับ Art Art of the Sea นะครับ อึชอึชอึช อือนะ เราต้องทำเค้กให้ได้นะพานนี้เอ้ยวัวเจอแล้วนะครับวัว โอ้โห ช่างสวยเหลือเกิน นะครับ แต่ก็แลดู นี่มันก็มันก็มันดูปกติอ่ะมันมันไม่ใหญ่อ่ะมันแบบมันมีแค่เนี้ยนะครับโอเคตรงนี้มีวัวใช่ไหม เราขังมันไว้ตรงแถวนี้กันหน่อยดีกว่านะครับกันก่อนดีกว่านะครับ วัวจ๋าวัว ข้าจะจับเจ้าขัง อ๋อนี่คือ closed dirt นะครับ ก็คือดินที่ ดินที่แห้งแล้วนะครับก็คือแบบมันก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ เราต้องหาเหล็กกี่ก้อนวะ โอเคเราต้องเราจะขุดลงไปหาเหล็กเลยนะครับ รู้สึกว่าต้องหาเหล็กสักประมาณ หกเก้าก้อนนะครับไม่เยอะนะครับ เออ ไปอัด Terraria ต่อนะครับเลิกเล่นนี้ต่อนะครับ survival สองอันติดเลยนะ โอเค แบบบันไดวนนะมันจะได้แบบเวลาขึ้นมาก็จะได้เจอวัวเลยนะครับ ถ้ำเอ่ยถ้ำ เจอถ่านแล้วนะครับ โอเคอันนี้มันทำไม้หมด นี่ซับสติ๊กนะครับ โอเค ติ๊กสิบหก โอเคได้ทัชทอชมาแล้วนะครับ โอเค โอเคนะ เราขับวนไปต่อนะครับ โอ้ถ่าน มีอันเดียวเอง สมจริงเหรอ ถ่านหินแล้วก็เหล็กนะครับเหล็กอยู่ไหนวะไม่เจอเลยเนี่ยเอ้ยไม่ใช่เหล็กนะครับมันจะหายากเหมือนโลกความจริงเลยหรือเปล่าวะโลกความจริงมันหาเหล็กยากหรอวะ อือ โอเคครับเราจะขุดลงไปเรื่อยๆ เพื่อหาเหล็กนะครับ ทำ quest ยากๆอย่างกัน ไอ้นั่นเลยดีกว่านะครับการ การอะไรวะเนี่ยทำเค้กนะครับเนี่ย หาหนังวัวก็คือเดี๋ยวพอเราไปตักวัวเสร็จแล้วเราก็ได้หนังนะครับแล้วก็ แล้วก็ข้าวนะอันนี้ผมไม่ทำนะก็เพราะว่าขี่หมูบินนี่แบบมันไม่รู้ว่ามี spawn monster ในโลกนี้หรือเปล่านะแต่ผมไม่ทำ แล้วก็ข้าม skeleton จาก ห้าสิบเมตรไม่แล้วก็ ทำ Notch apple ไม่นะครับ โอ้ Ender Dragon ยังมีอยู่นะครับ <coughs> ยังมีอยู่นะครับ ผมจะเอาให้ถึงเนี่ยถึงแค่ quest เผาเหล็กแล้วก็ปลานี่นะครับ ส่วนไอ้เพชรเพชรนี่ ขอตัดทิ้งไปนะครับเพราะว่ามันไม่ real life เลยนะครับไม่ real life คืออะไร เคลียร์จะถึงแค่ quest นี้นะครับเหล็กเนี่ยครับเอาแค่ง่ายๆนะตรงนี้ไม่ทำนะครับ quest สุดท้ายไม่ทำนะครับ ไอ้นี้ด้วยนะครับแล้วก็ไอ้นี้ด้วยนะครับแล้วก็อ่ะแค่นี้แหละนะต่อไปหาเหล็กกันต่อเลย อีกไม่กี่ part ก็น่าจะจบแล้วครับซีรีส์นี้แบบผมตั้งใจให้จบเร็วอยู่แล้วโอเคได้มาหนึ่งอันแล้วนะครับ หาใกล้ๆดิเผื่อมีอีก โอ้เหล็ก หายากเชี่ย เราซื้อเราซื้อใจเจีย โอ้ชิบหายชิบหายแล้วโอ้ Congrats on your ร้อยบล็อกคืออะไร ขุดถึงร้อยบล็อกแล้วเย่อ๋อนี่ไงเหล็กอีกอัน ได้มาแล้วสองอัน มีเหล็กไหมไม่มีโอ้เย่ ต้องการเก้าอันนะเว้ย ต้องการเก้าอันเพื่อจะทำ เหล็กนะครับ เหล็กนี่หายากจัง ก็ดีนะที่เขาแจกที่ขุดกับ pickaxe เหล็กมาตั้งแต่ตอนเริ่มนะครับ ถ่านที่เราเก็บไว้สักอันนะครับเก็บไว้เผานะครับ <coughs> คราวนี้ต้องได้เค้กอะนะ กี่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 นาทีสิบหกนาทีแล้วเอ้ย lapis lazuli นะครับ หาง่ายยังวะ หรือว่า lapis lazuli มันหายากหาง่ายอยู่เลยวะ เอฟ สามดินี่มันกี่ Y อะไรเนี่ย Y Y สามสามเหรอ โอ้นึกว่าจะ Y ลึกๆแล้วนะครับเพราะขุดมานานโคตรแล้วเนี่ยหรือเปล่าวะ แต่เหล็กแม่งก็เจอเป็นเป็นหย่อมๆนะครับอย่างถ่านก็เจอเป็นหย่อมๆเหมือนกันแถมไม่เจอถ้ำเลยด้วยโอ emerald นะครับนี่เขียนอะไรวะ เขียนไลเวอร์นะครับ อืมมันทำให้สมจริงมั้งไม่รู้ดิเหล็กโอ้เหล็กอีกแล้ว โอเค รู้สึกว่า emerald จะเจอได้ง่ายๆในทุก biome มั้ง โอเค โกอีกแล้วไอริวไลท์แม่งขึ้นมารัวๆเลยนะครับ emerald นี่ไงเจอง่ายจัง จะทำอะไรได้วะ emerald เนี่ย ขายได้ปะ โอ lapis lazuli นะครับ โอ emerald นะครับ ซิติชา emerald พอดีที่บ้านเข่งไหมไม่เข่งมึงอะไรยายยาละมาด เห็นว่าการ การร้องเพลงสำคัญกว่า <coughs> เออ กี่โอสี่แล้วครับ เก้าอันนี้มันหายากขนาดนี้เหรอวะ เออ เออเอ้ยสี่ห้าแล้วเอ้ย โอ้ lapis มันจะหาง่ายไปไหนวะแร่ที่หาง่ายที่สุดในเกมแล้วมั้งเนี่ย อ๋อตีตรงนี้ โอ้ทอง เจอทองด้วยนะ วายอะไรเนี่ย วาย สิบแปดนะครับ ไม่แปลกที่จะเจอทอง โอ้เลสตันเลสโตนนะครับ ไม่แปลก โอ้ lapis อีกแล้วแปลกแล้วเนี่ยแม่งเจอบ่อยเกิน โอเค โอเค เราจะขุดลงไปต่อเรื่อยๆ มาเรียงเรียงเอาหัวผักเรียงทุย เอ้ยหกอันแล้ว อีกกี่อันวะเนี่ยโอ้ โอ้ตรงนี้มี redstone นะครับ emerald โอเค ว่า โอเคทิ้งไปนะครับ ทิ้ง gunpowder ไม่ทิ้งนะครับเนี่ย <coughs> seed นี่ทิ้งไปเลย ไม่ได้ใช้ อะไรที่ต้องทิ้งอีก stick นี่เก็บไว้เนื้อซอมบี้ทิ้งไปแล้วกันนะครับ เนื้อเนื้ออะไรต่างๆเก็บไว้ก็ได้นะ ทิ้งบางเนื้อกากไป นะเนื้อเนี่ยนะครับ โอเคกระดูกทิ้งไปโอเค อือนะครับอือ โอเคถึงไหนละ นี่ใช่ไหม โอเคเหล็กไอ้ทอง ปึ๊บวางไว้ใหม่ จะหายากไปไหนวะเนี่ยอีกสามก้อนนะครับเราขุดไปเรื่อยนะครับเหล็กเอ๋ยเหล็กอยู่ไหนเอ่ย แร่แม่ง หา ยากจุงเบยนะครับ เอ้ย <coughs> การทำชุดเหล็กครบครบเสร็จนี่มันยากยิ่งกว่าทำชุดเพชรอีกมั้งไม่ใช่ดิ ยากยิ่งกว่า อะไรดีไม่รู้ดิช่างมาเล่น มันได้มีแยกส่วนเลยเนาะแยกส่วนของเนี่ยจะได้แยกส่วน เอาไอ้ของที่แจกที่เซิร์ฟที่หน้าหน้าเซิร์ฟแม่งมาแม่งเลยนะครับ โอเค เหล็กอีกอันแล้วโอ้กี่อันแล้วเจ็ดแล้วนะครับ อีกสองอันเอง Y เท่าไหร่ Y สอง นั่นเจอแล้วครับ bedrock ล็อกที่เฮียเลย bedrock ทานมาละขุดเรื่อยๆแร่นี้ก็เจอแบบได้เรื่อยๆนะครับ รู้สึกไม่น่าเบื่อนะที่มันมันเจอได้เรื่อยๆนะครับ อ่า แปดอัน อา lapis นะครับ ทานเอ้ยไม่ใช่ถ่านแล้วก็ทองนะครับ มา เอามาแค่สองอันพอนะครับ ผมว่าอีกไม่นานได้เจอเหล็กอันสุดท้ายนะ โอ้ยสองอันสิปะโอเค โอเคเราโอ้ยนี่มันถ่านครับนี่ก็ lapis นะครับ เผื่อเจอลาวานะครับผมเลยขุดไกลๆอย่างเงี้ยครับ โอเคลาวามันยุ่งนะครับ อุ้ยอุ้ยลาวาอย่านะอย่า อย่านะลาวาอย่า โอ้ยขุดอะไรเนี่ย ขี้มูกไหลนะครับ โอ้โหไม่เจอเลย ดิวไลท์ด้วย ต้องหาง่ายดิอ้าวเจอแล้วนะครับเหล็กอันสุดท้าย อ่าได้อีกอันหนึ่งด้วยแถม โอเค เย้ครบแล้วนะครับโอเคเราจะกลับไปหาวัวข้างบนนั้นกันดีกว่า มึนหัวนะครับถึงเวลามึนหัวแล้วนะครับท่านผู้ชมตืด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  ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตืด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  โอเค ไปเรื่อยๆนะ โอ้ ทับโกนะครับเพื่อเลิกเมนู แม่งนะครับ แม่งกระต้อย โอเค quest เราน่าน่าจะเสร็จหมดแล้วนะ นะครับตอนนี้ผมทำ quest ทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ ภายใน part เดียวนะ Minecraft Real Life นะครับ โอเคผมจะตัดต่อผมจะไม่ จะจะไม่เป็นสองคลิปนะครับผมจะแบบจะตัดต่อเป็นคลิปเดียวแม่งเลยนะครับ โอเค ว่า อ่ายังอยู่นะ โอเค โอเควัวเอ๋ย บูชาท่านเทพวัวนะครับ วัวเอ๋ยวัววัววัวโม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  วัวโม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  โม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  โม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  โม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 โอเค อย่าง Attack on วัวท่านนะ ตกไปทางนี้แล้วก็วาง วัวมันก็เฮ่อนะครับ เฮ่อมนุษย์ เคหินแล้วกัน เคจะวัวจะจะจะต้องรอด อือ ไอ้วัว โอ้ย จบคลิปแล้วเว้ยเราจะทำ quest นะครับ ทำ quest การหาเค้ก บ้าน บ้าน บ้านของ locknas นะครับ มา วัวเอ้ยวัว อยากจนสะสนโซกา กินน้ำตา บอกบักเขาก็ไม่บัง ทำทีวางท่าเกียรติช่าง เพราะเรามันดังเหมือนดังเงาะป่า โอเค เผาสักนิดนึงครับ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บนะครับ แล้วก็ปึ๊บนะฮะ แล้วก็ปึ๊บนะครับ โอเค quest ที่เหลืออยู่นะครับ ผมจะทำให้เสร็จนะครับ ทำเค้ก โอเค หา ทำเก็บหนังวัวหนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวเก็บหนัง เก็บนมเสร็จ แล้วก็ข้าว คือปลูกข้าวใช่ไหม โอเค แล้วก็เผาเหล็กก็เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว แล้วก็ปลานะครับ คือ quest สุดท้ายที่ผมจะทำนะ ยี่สิบห้านาทีเนี่ย ไม่หนึ่งชั่วโมงกว่าเลยนะ ตัดไปสอง part แล้วกันนะครับ โอเค อุ้ย อึด อึช จกมาทางนมทั้ง ทั้ง ทั้งหมด อึช อืดึน ดืดึน ดืดึน เค แล้วแล้ว ทางนมทั้งหมด ปึ๊บปึ๊บ เค เฮ้อ ฮะ ถึงเวลาสำเร็จแล้ว quest ของข้า มานะครับ วิธีการทำ อ่า วิธีการทำ เขาเรียกว่าอะไรวะ เค้กนะครับ โอเค นม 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 ปึ๊บ ได้มาแล้วนะครับ ตื้อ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  ขอจบ part เพียงแค่นี้นะ ไปต่อที่ part ตกปลาในวันหน้านะครับ
Yo. Okay. 现在看微信装要警告你，怎么不知道？
โอเคครับก็สวัสดีครับอยู่กับ locknas วันนี้ก็ <coughs> อยู่กับ locknas
สวัสดีครับอยู่กับ
เออจบไหม
locknas นะในเกม Minecraft
โอเคก็อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ Minecraft
แต่ผมไม่ได้มาเล่นเสกสินหรอกเข้ามา test เฉย
ไอ เซิร์ฟเซิร์ฟเวอร์เกมส้นเตียนนั่นนะครับ
Minecraft นะครับก็ ผมได้ไปเจอ
นั่นนะครับเช่นเคยนะครับซึ่ง
เจออ่า เจออะไรก็ไม่รู้ใน Facebook อย่างหนึ่งนะก็คือแบบอยู่
ตอนนี้ผม คือ Minecraft